สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand พี่ต้อยก็พามาลั้ลลาดู วันนี้พี่ต้อยพามาดูกระชายนะคะ นี่ค่ะ กระชายปลูกในล้อยาง ยางรถยนต์นี่แหละค่ะ ยางเก่าๆ ตอนปีน้ำท่วมห้าสี่อะค่ะเนี่ยค่ะ ยางลอยมาเต็มมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ มาติดอยู่แถวนี้ ยางเยอะเลยค่ะ เยอะมาก ยางรถยนต์ นี่ปลูกกระชายนะคะ นี่ค่ะ ปลูกกระชายในล้อยาง กระชายแค่ฝังฝังหน่อที่เราซื้อมาแกงส้มทำกับข้าวอะค่ะ เราก็ซื้อมาทำกับข้าวแล้วก็เอามาฝังไว้ กระชายมันขึ้นง่ายอะค่ะ เนี่ย พอฝนลง <coughs> โดนน้ำมันก็ขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ แตกหน่องามเยอะ จะขึ้นนะคะ นอก นอกถังก็มีนะคะ นี่ค่ะ แตกหน่อ เยอะค่ะ กระชาย กระชายนี่เป็นพืชเศรษฐกิจเหมือนกันนะคะ ก็คือเขาสรรพคุณเยอะอะค่ะ เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งของไทยเราเลยนะคะ กินแล้วมีประโยชน์นะคะ แต่ละราคากระชายก็ กระชายก็ราคาดีนะคะ แต่พี่ต้อยก็ไม่เคยซื้อเป็นกิโลนะ เคยซื้อทีละสิบยี่สิบบาท ก็เยอะอะค่ะ ถ้าเกิดมีพื้นที่ก็ปลูกนะคะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อนะคะ กระชายนี่ ฝัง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 เขาไว้อะค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกเต็ม แม่พี่ต้อยเคยปลูกในสวนเต็มไปหมดเลย ส่วนมีต้นไม้นี่ค่ะ พี่ต้อยก็ใต้ต้นมะม่วงนะคะ นี่ค่ะ รับลมเย็นๆ ก็ฝังไว้มันก็ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ในล้อยาง ล้อยางนี้ก็มีประโยชน์นะคะ ปลูกได้หลายอย่าง ปลูกกระชายก็ปลูกไว้กินก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครมีพื้นที่ปลูกขายดีนะคะ แม่พี่ต้อยเคยปลูกขายทีได้เยอะ เราไม่ต้องขุดเองนะคะ บางทีถ้าคนเขาต้องการซื้อเยอะๆเนี่ย เขาก็มาเหมาขุดเองอะค่ะ แต่เขาก็ฝังแง่งไว้ให้เราต่อนะ ไอเอ็นกระชายอะค่ะ เขาก็ฝังไว้ ฝังฝังไว้ให้เรา ก็ขึ้นต่อ เพราะฝนลงเดี๋ยวมันก็แตกอีก มันแตกง่ายค่ะกระชาย งามด้วยค่ะนี่ค่ะ แตกเยอะเลย แค่มีหน่อละค่ะ พอกับข่าละค่ะ แต่กระชายจะขุดง่ายกว่าข่านะ เดี๋ยวพี่ต้อยพาดู แตกมาเต็มเลยค่ะนี่ค่ะ งามอยู่ในล้อยางค่ะ ปลูกดีนะคะ คนมีพื้นที่ปลูก ปลูกผลไม้อะไรปลูกในสวนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นของเขาปลูกทิ้งๆไว้ค่ะ ขึ้นขายได้มีราคาด้วยค่ะ แล้วก็มันจำเป็นด้วยอะค่ะ บางคนก็กินน้ำกระชาย ใส่กับข้าวก็ได้อะไรก็ได้นะคะ พี่ต้อยก็พามาดู กำลังงามเลยค่ะ อืม นี่ขึ้นนอก ขึ้นนอกนะคะ ตรงนั้นก็มีนะขึ้นนะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็อยู่ในร่มนะคะ กระชายเขาก็แดดลำไรก็ได้แล้วค่ะ งาม เนี่ยปลูกใต้ต้นมะม่วง ก็ให้ดูใต้ต้นมะม่วง นี่ค่ะ ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูปลูกกระชายในยางรถยนต์นะคะ สรรพคุณเยอะ ปลูกกินค่ะ มีพื้นที่ปลูกขายนะคะ โอเคนะคะ พี่ต้อยบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ Thank you watching. Bye. See you again. จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ